พี่น้องอสมอย่าลืมนะครับรีบส่งรายงานนะครับค่าป่วยการ เตรียมโอนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้ วันที่ 24 มีนาคม 2565 แล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับพี่น้องทำรายงานและส่งรายงานกันหรือยัง นะครับวันนี้หมอชาติเข้าไปดูที่เว็บกรมบัญชีกลางเขาเตรียมปรับปรุงเว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะครับ และแจ้งข่าวพี่น้องอสสอสมครับ เตรียมโอนเงินค่าป่วยการอสม เดือนมีนาคม 2565 ในวันที่ 12 เมษายน 2565 ครับเดือนนี้ จะจ่ายเร็วนะครับเดือนเมษายนเพราะว่าในช่วงกลางเดือนมีวันหยุดหลายวันนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ดังนั้นนะครับ เราต้องรีบส่งรายงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานกระดาษหรือว่ารายงานที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับเราต้องรีบทำแล้วก็รีบส่งนะครับ และในเดือนเดียวกันนะครับ เดือนเมษายนนี้นอกจากท่านรับค่าป่วยการ 1,000 บาทแล้วท่านก็จะได้รับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ด้วย อย่าลืมนะครับต้องส่งรายงานการทำงานป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ด้วยนะครับซึ่งเป็นเอกสารฉบับเดียวแผ่นเดียวนะครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ซึ่งเดือน มีนาคม เราก็จะไปรับเงินเดือนเมษายนจำนวนเงิน500 บาทนะครับสำหรับ วันที่รับเงินโอนวันไหนพี่น้องทราบกันหรือยังครับ วันที่เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับก็คือวันที่ 18 เมษายน 2565 ครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนมีนาคมจ่ายในวันที่ 18 เมษายนครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องรีบส่งรายงาน นะครับรพ.สต.ก็จะได้ รีบตรวจสอบความถูกต้องและรีบ รับรองนะครับในเว็บไซต์กรมบัญชีกลางเพื่อให้ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับสำหรับค่าป่วยการ 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีพี่น้องในวันที่ 12 เมษายน สำหรับค่าตอบแทนสิ่งภัยโควิด -19 500 บาทโอนเข้าบัญชีพี่น้องในวันที่ 18 เมษายนนะครับ เมื่อได้รับรู้รับทราบอย่างนี้แล้วนะครับพี่น้องก็ต้องรีบทำรายงานและก็รีบจัดส่งเลยนะครับทางรพ.สต.ก็จะได้กดยืนยันนะครับเพื่อจัดส่งไปยังระดับอำเภอระดับจังหวัดและกรมบัญชีกลางก็จะได้โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าทางช่อง YouTube และก็กดติดตามที่ แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าเช่นกันนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ